สวัสดีค่ะ วันนี้นึกอยากจะถ่ายภาพ ใบไม้ไหวนะคะ ใบไม้ไหวนั้น แสดงให้เห็นว่ามีการเคลื่อนไหวของลม เราจะเห็นการเคลื่อนไหวของลมได้ก็จากสิ่งที่ลมประทะ และใบไม้เหล่านี้ไหวเมื่อถูกลมเข้ามาประทะ ตอนนี้ลมสงบ ก็มีเคลื่อนไหวอยู่บ้างนะคะ นี่คือใบไม้ที่นิ่ง มันไม่เคลื่อนไหวนะคะ มีบ้างนิดหน่อย เช่นใบกล้วย เห็นใบกล้วยไหมคะ มันไม่ได้อยู่นิ่ง ใบกล้วยไหวนะคะ ไหวเพราะแรงลม มันไม่ได้ไหวที่เกิดจากตัวของมันเองไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่มี ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เพราะมันเป็นพืช มันไม่ใช่คนที่เคลื่อนไหวได้ แต่มันก็คือสิ่งที่มีชีวิต มีชีวิตเติบโตได้นะคะ ใบไม้และต้นไม้นั้น นี่ค่ะ นี่คือใบไม้ที่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวได้จากแรงลม และเราเห็น เราเห็นได้จากสายตาของเราเราจะเห็นความเคลื่อนไหวนะคะ ของใบไม้ ถ้าหากเราสังเกตมัน มันมีลม เพราะว่ามีลมใบไม้จึงเคลื่อนไหว ไม่ใช่เพราะว่าใบไม้เคลื่อนไหวด้วยตัวของมันเอง ธรรมชาติบอกเราได้ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น จริงๆก็อยากจะเปรียบ แรงลมนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น และเราไม่สามารถที่จะบังคับมันได้ ว่าให้มันหยุด มันเกิดขึ้นเสมอ เป็นธรรมชาติของมัน แต่ใบไม้ไม่อาจที่จะ ทำตนให้อยู่นิ่งได้ แต่คนเราสามารถทำตน ให้อยู่นิ่งได้ นี่คือแมวนะคะ แมว มันเคลื่อนไหวได้ แต่ต้นไม้เคลื่อนไหวไม่ได้ มีปรัชญาที่แฝงอยู่เสมอ ในธรรมชาติ ซึ่งถ้าเราสังเกตเราจะได้เห็น เห็นว่าจริงแท้จริงแล้วธรรมชาติมีอยู่ แต่สิ่งที่กระเพื่อมคือตัวเรา ถ้าเรานิ่ง นิ่งได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็คง ไม่รู้สึกรู้สาอะไร หรือถึงหากว่ารู้สึก แต่เราไม่เอา เราไม่เอาสิ่งนั้นมาใส่ใจให้ตัวเองทุกข์ เราก็อยู่ได้ อย่างมีความสุข ปรัชญาจากธรรมชาติ ใบไม้ ต้นไม้ภายในบ้านตนเองค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ